ท่านปู่ทำไมท่านถึงมาที่นี่ได้ หยุนหลิงประหลาดใจที่เห็นปู่ของเขานับตั้งแต่ที่ชายชราผู้นี้มอบตำแหน่งตระกูลให้กับหยุนซานเมื่อ10 ปีก่อนเขาก็ท่องไปทั่วโลกและออกผจญภัยและ อื่นๆอีกมากมายเขากลับไปที่ตระกูลปีละครั้งแค่นั้นหรือ2 ครั้งก่อนที่จะออกเดินทางอีกครั้ง เขาเป็นคนที่ไม่สามารถอยู่นิ่งๆได้ แม้ว่าหยุนเว่ยจะมีอายุ107 ปีในปีนี้แต่เขาก็ดูไม่เหมือนกับคนแก่เลยเขาดูเหมือนคนในวัยกลางคนซึ่งเป็นช่วงสำคัญของชีวิตในทางกลับกันพ่อของหยุนหลิง หรือก็คือหยุนซานนั้น ดูเหมือนชายหนุ่มในวัย20เท่านั้นเองถ้าคนที่ไม่รู้จักพวกเขาเห็นทั้ง3คนแล้วก็พวกเขาคงจะคิดว่าหยุนหลิงนั้นเป็นน้องสาวของหยุนซาน และหยุนเหวยนั้นเป็นพ่อของพวกเขา แน่นอนว่านั่นไม่เป็นความจริงเลยหยุนหลิงนั้นอาจดูสวยงามเป็นพิเศษแต่เขาเป็นผู้ชายที่ทั้งร่างกายและจิตใจ จากนั้นก็มีหยุนซานเขาดูเหมือนกับชายหนุ่มแต่จริงๆแล้วมีเขาเป็นพ่อที่มีลูก3คนรวมถึงหยุนหลิงด้วยและหยุนเหวยนั้นเขาอาจจะดูเหมือนชายวัยกลางคนอายุยืนจนได้เห็นหลานสะใภ้ของหยุนหลิงแล้ว ก็ว่าไปนั่น <laughs> เดี๋ยวนะข้ามีลูกสาวจริงๆไม่ใช่เรื่องโกหกแน่นะ หยุนหลิงไม่สามารถบรรยายถึงความตกใจที่เขารู้สึกได้ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นเขาคิดว่าคนที่มาที่นี่ก็เหมือนกับคนอื่นๆที่เคยมาที่ตระกูลมาปลอมตัวที่ต้องการเสี่ยงโชคในการเป็นสะใภ้ของตระกูลยุน ปรากฏว่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริงซะงั้น แต่ข้าก็ยังเด็กเกินไปที่จะเป็นพ่อคน ไอ้หลานเวรเอ้ยพ่อของเจ้าติดต่อข้าเมื่อสัปดาห์ก่อนบอกให้ข้ากลับมาที่นี่ทันที และนี่คือสิ่งที่ข้าเจอ เหลนของข้ายิ่งไปกว่านั้นนะเธอยังอายุ5 ขวบแล้วไอ้หลานเวรมันเป็นความผิดของเจ้าที่ทำให้ข้าไม่ได้เลี้ยงดูเหลนสาวของข้าคนนี้ ยุนเหวยคำรามออกมาและพุ่งตัวไปยังใบหน้าของยุนหลิง ยุนหลิงคงจะรู้สึกขยะแขยงทำไมใช่เพราะเขายังตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น คิ้วของยุนซานกระตุกทีหนึ่งและเขามองไปทางยุนเหวย ท่านพ่อข้าเข้าใจว่าท่านโกรธแต่ท่านช่วยอย่าเรียกเขาว่าหลานเวรได้หรือไม่เขาเป็นลูกชายของข้านะและก็ยังเป็นหลานชายท่าน บุตรที่ถูกต้องตามกฎหมายของตระกูลยุ่นเรา หุบปากข้าอยากจะได้ลูกสาวมาตลอดข้ายอมแลกกับทุกอย่างแต่เมื่อแม่ของเจ้าให้กำเนิดเจ้าและพี่ชายของเจ้าข้าก็ผิดหวังมากอยู่แล้ว ยุนเว่ยหันไปทางพ่อของเขาและคำรามใส่ ยุนซานหยิบผ้าออกมาและเช็ดน้ำลายของพ่อของเขาที่มากระทบใบหน้าอย่างรังเกียจเขาอยากจะตบพ่อโง่ๆของเขาซะแต่ก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นด้วยความเคารพ เขาใกล้จะหมดความอดทนเต็มทีแล้ว เนื่องจากสวรรค์ไม่ได้มอบลูกสาวให้กับข้าข้าฝากความหวังไว้กับเจ้าและพี่ชายของเจ้าหวังว่าพวกเจ้าจะได้คนใดคนหนึ่งจะมอบหลานสาวให้กับข้าได้ข้าไม่ได้หวังให้พวกเจ้าทั้งสองกลายเป็นคนไร้ประโยชน์แบบนี้พี่ชายของเจ้ามีลูกชาย1คนและเจ้ายังมีลูกชาย3คนไอ้ไร้ประโยชน์ ยุนเหวยมองยุนซานราวกับว่าเขาเป็นมด เส้นเลือดปูดบวมบนใบหน้าของยุนซานขณะที่เขาพูดอย่างโกรธเกรี้ยว อดทนไว้ อดทนยังไงเขาก็เป็นพ่อของข้าอย่าตบเขาอดทนไว้ ตอนนี้นะข้ารู้แล้วว่าข้ามีหลานสาวแล้วจะยอมรับเรื่องนี้ได้อย่างไรข้าน่ะไม่อยากให้หลานสาวของข้าน่ะมองข้าเป็นคนแปลกหน้าข้าจะต้องกลายเป็นทวดที่ดีที่สุดในโลก ในขณะที่หยุนหลิงนั้นครุ่นคิดเขาก็ถามขึ้นว่า เอาละลูกสาวของข้าอยู่ที่ไหน ไอ้หลานเวรเอ้ยนี่เจ้ายังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ยุนเว่ยกำลังจะตบยุนหลิงอยู่แล้วแต่ก็หยุดชะงักเมื่อมือของเขาอยู่ห่างจากใบหน้าเพียงหนึ่งนิ้วเท่านั้นความโกรธของยุนเว่ยนั้นจางหายไปเมื่อการแสดงออกที่ซับซ้อนปรากฏบนใบหน้าของเขาไม่ถึงวินาทีต่อมาเขาก็โกรธอีกครั้ง ไอ้หลานเวรทำไมมึงดูเหมือนผู้หญิงขนาดนี้ทำไมสามารถทำร้ายเจ้าได้จริงๆยุนหลิงและยุนซานเพิ่งจะถูกเขาด่าว่าไป ชายชราคนนี้บ้าไปแล้วจริงๆทั้งสองไม่สนใจชายชราที่อาละวาดและถอยห่างจากเขาออกมาก้าวหนึ่งเพราะพวกเขารู้ว่าเขาจะกลายเป็นคนไม่มีเหตุผลเมื่อเขาโกรธ ท่านพ่อลูกสาวข้าอยู่ที่ไหน ยุนหลิงหันไปทางพ่อของเขาและถามขึ้น ยุนซางมองไปที่เขาอย่างเย็นชา โบย 1,000 ครั้ง ถูกโบย คิ้วของยุนหลิงกระตุกอีกครั้ง แม้ว่าข้าจะไม่ขี้อวดเหมือนปู่ของเจ้าแต่ข้าก็ต้องการลูกสาวที่ข้าหวงได้เช่นกัน อุดมคติของข้าคือมีลูกชาย2คนที่สามารถสืบทอดทักษะของข้าและนำตระกูลยุ่นไปสู่ความรุ่งโรจน์และลูกสาว1คนที่ข้าสามารถทำลายร่วมกับแม่ของเจ้าได้ ข้าไม่เสียใจเลยที่มีเจ้าและพี่น้องแต่ตอนนั้นข้าอยากมีลูกสาวเช่นกัน ยุนซานถอนหายใจ ตอนนี้ข้ากับปู่ของเจ้าก็ผ่านวันเกิดของหลานสาวไป5 ครั้งแล้วข้าจะเชิญมันได้อย่างไรเจ้าต้องถูกลงโทษ อย่ามาไร้สาระน่ะข้าอายุแค่23 ปีมันจะเป็นเรื่องน่าอายขนาดไหนที่ข้าต้องถูกตีทั้งๆที่ข้าโตขนาดนี้แล้ว ทำไมถึงน่าอายล่ะตอนพ่อของเจ้านะอายุ30 ปีข้ายังตีเขาอยู่เลย ยุนเว่ยพูดพร้อมกับความโกรธส่วนยุนซานนั้นก็ลำบากใจเพราะเขาไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้ ถามจริงเหรอปู่ ยุนหลิงกระทืบเท้าด้วยความโกรธขณะที่เขามองทั้งสองยังไม่พอใจ ยุนเว่ยละสายตาออกห่างจากยุนหลิงอย่างรอบคอบ ในทางกลับกันยุนซานเริ่มลังเลหลังจากเห็นสีหน้าของลูกชายไม่ว่าเขาจะอย่างไรการแสดงออกของยุนหลิงก็คล้ายกับผู้หญิงที่ถูกทำร้ายอย่างสาหัสซึ่งต้องทนทุกข์ทรมานจากความอยุติธรรมอย่างมาก เขาไม่กล้าที่ทำร้ายหรือทุบตีผู้หญิงตราบใดที่พวกเขาเป็นศัตรูกันแต่เมื่อพูดถึงลูกชายของเขาที่ดูเหมือนกับเด็กผู้หญิงเขาก็ทนไม่ได้ที่เห็นเขาต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้ ถึงแบบนั้นยุนซานก็ต้องฝืนใจของเขา ไม่หรอกเจ้าต้องถูกลงโทษ เป็นความผิดของเจ้าที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้การปรากฏตัวของลูกสาวของเจ้าทำให้เกิดความวุ่นวายในตระกูลของเราบางคนเริ่มตั้งคำถามถึงความสามารถของข้าในฐานะหัวหน้าตระกูลเพราะไม่สามารถฝึกวินัยและนิสัยของเจ้าอย่างถูกต้องเหมือนคนอื่นๆได้ก็อยากจะเอาชื่อของเจ้าออกจากการเป็นทายาทของตำแหน่งหัวหน้าตระกูลเมื่อข้าแก่ตัวไปยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังกังวลเกี่ยวกับภูมิหลังของลูกสาวของเจ้ามันจะไม่ดีสำหรับภาพลักษณ์ของตระกูลยุ่นเราถ้าแม่ของเธอเป็นโสเภณีจากซ่องแห่งหนึ่งที่เจ้าเคยไปแวะเวียนมาตลอด ใบหน้าของยุนหลิงไร้ชีวิตชีวา นี่คือสาเหตุที่ข้าเกลียดการเมืองทำไมมันถึงได้มีปัญหาขนาดนี้ เอาน่าก็คือมีตระกูลอื่นๆรอให้กลุ่มคู่แข่งของพวกเราทำพลาด หากตระกูลเหล่านั้นเป็นศัตรูกับเราและรู้ว่าแม่ของลูกสาวเจ้าเป็นโสเภณีแล้วก็พวกเขาจะไม่พลาดเรื่องนี้อย่างแน่นอนพวกเขาจะใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้และหาโอกาสทำร้ายเราแน่ๆยุนซานกล่าวขณะที่ยุนเวยพยักหน้าตาม ยุนหลิงก็ขมวดคิ้วทุกคนดูจริงจังกว่าที่เขาคิด แล้วลูกสาวของข้าเธอเป็นลูกสาวของข้าจริงๆเหรอแล้วแม่ของเธออยู่ที่นี่ก็ช่วยเล่าทุกอย่างให้ข้าฟังที เธอมาที่นี่เมื่อสัปดาห์ก่อนเราได้ทำการทดสอบทางพันธุกรรมที่จำเป็นทั้งหมดแล้วก็ยังทำการทดสอบอีก3ครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรผิดปกติ เธอเป็นลูกสาวของเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัยข้าเองก็เห็นเธอเป็นความคล้ายคลึงกับเจ้ามากแต่เรื่องเกี่ยวกับแม่ของเธอนั้นข้าเองก็ยังไม่รู้ข้าได้ให้คนไปตรวจสอบแล้วแต่พวกเขาก็ยังไม่กลับมาลูกสาวของเจ้าก็ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับแม่ของเธออีกด้วย เธออยู่ที่ไหน ยุนหลิงถาม เธออยู่ที่ลานบ้านกับแม่และยายของเจ้า เจ้าควรจะไปพบกับเธอเธอมาที่นี่เพื่อเจ้า ยุนเหวยชี้ไปทางทิศทางของลานอย่างเสียไม่ได้โดยนิ้วหัวแม่มือของเขา